Playlist นี้เป็นต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการดาวน์โหลดภาพดาวเทียมมาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กดดาวน์โหลดกดโปรแกรม Snap นะครับผม ผมก็รอ รอมันเปิดโปรแกรมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ผมก็หน้าตามก็จะเป็นขาวๆโล่งๆแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาลองนำภาพดาวเทียมที่เราโหลดมา ลองมาเปิดดูนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นเมาส์นะครับ Open Product ตรงนี้นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็เลือกภาพตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เราจะโหลดมาเนี่ย มันจะเป็น zip ไฟล์นะครับผม ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับผม ให้เป็นไฟล์ zip แบบนี้แล้วกด Open เลย โอเค ระบบมันก็จะ เปิดตรงนี้ จะเห็นว่ามันกำลังโหลดนะครับ <coughs> อ่า โอเค เราก็จะได้เป็นภาพดาวเทียมที่เราต้องการแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นวันที่ที่ผมเลือกก็คือวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม วันเดือนปีนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็มาลอง ทำภาพผสมสีเท็จกับผสมสีจริงดูนะครับ ก็กดไปที่ Open อาร์ จี บี Image Window นะครับผม คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนะครับ จากนั้นก็เลือก โอเค Natural Color จะสังเกตว่ามันจะ Natural Color เนี่ยก็คือสีจริง จริงก็จะประกอบไปด้วย สี่ สาม สอง band สี่ band สาม band สองนะครับผมคือ Red Green Blue โอเค แล้วกดโอเคไป แล้วมันก็จะทำการ create ให้เรานะครับ create ภาพให้เรา อาจจะสังเกตนะครับว่ามันจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าภาพที่มันสร้างให้เราเนี่ย อ่า มันจะเป็นภาพขนาดใหญ่เลย มันก็จะช้านิดนึง โอเค ต่อมา หรือถ้าเราไม่ทำการกด Open อาร์ จี บี ตรงนี้เราก็สามารถกดไปที่ Windows แล้วก็ Open อาร์ จี บี ตรงนี้ได้เช่นกัน โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดู อ่ะ ก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วผม ลองทำสีผสมเท็จดูนะครับผม อ่า สีผสมเท็จก็จะมี band แปด band สี่ band สาม นี่นะครับผม แล้วลองกดโอเค เพื่อจะเอามาเทียบดูระหว่างสีผสมจริงกับสีผสมเท็จนะครับ อ่า มันก็จะเป็นภาพนี้ จะเห็นได้ว่า ภาพสองทั้งสองเนี่ย มันยังแบบเรายังไม่สามารถเทียบดูได้นะครับว่า เออ ให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายของภาพ เวลาเราจะซูมไปที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมานั่งหาอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องนั่งหาแค่เพียงกดไปที่ตรงนี้นะครับ Windows นะครับ แล้วกด ตรงนี้นะครับ Show Horizon Totally นะครับผม อ่า อย่างผมเนี่ยมันลิงก์กันอยู่แล้วสองอัน ถ้าของใครยังไม่ลิงก์กันนะครับ ก็ไปกดที่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ มันจะทำการลิงก์ภาพ เวลาเราขยับไปทางไหนเนี่ย ก็จะ ขยับไป ตามเช่นกัน โอเค อ่ะ อ่ะ ต่อไปนะผมก็จะทำการ ทำการแนะนำครับ ก็แนะนำก็คือ เราจะผสมสีให้มากขึ้น จะสังเกตว่า สีที่เราผสมในตอนนี้มันจะมีแค่ สามแบบ คือสีจริง สีเท็จ แล้วก็ atmospheric ซึ่งการที่จะได้ค่าผสมสีที่มากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องทำการ resempling ภาพก่อน อ่า เดี๋ยวผมจะมา resempling ภาพก็คือ กดไปที่ raster นะครับผม ก็กดไปที่นี่ครับ geometric นะครับ แล้วก็กด resempling ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ทำการเลือกไฟล์ แล้วมันก็เลือกมาให้อยู่แล้วครับ เพราะเรามีไฟล์เดียว แล้วกด run เลย อ่า ผมกด run นะครับ ก็ถามว่าจะ save product ไหม แล้วก็กดโอเค โอเค อ่ะ จะสังเกตว่าเมื่อเรา resempling ภาพแล้วเนี่ย ท้าย ท้ายชื่อของภาพที่เรา resempling นะครับ มันจะขึ้นว่า resempling ตรงนี้ อ่า เราสังเกตได้ว่า resempling แล้วเนี่ย นี่สีมันจะมากขึ้น เราก็สามารถดูได้มากขึ้นนะครับผม อ่า เราลองมาเปิดดูนะครับว่า ถ้าเรา resempling ภาพแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเพิ่มมาบ้าง แล้วกด นี่ มันก็จะมี นี่มันก็จะมีพวก agriculture ก็จะมี urban เพื่อที่เราจะดูแบบพื้นที่เมืองครับ แล้วผมกด urban ไปนะครับ ผมก็จะมี band สิบสอง สิบเอ็ด สี่ แล้วผมลองกดโอเคไปนะครับ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ จะมาแล้วตรงนี้นะครับ ที่มันยังไม่ขึ้นเพราะว่ามันกำลังดาวน์โหลดภาพอยู่นะครับผม จะสังเกตว่าแบบ เออ การประมวลผลมันนี่ช้าใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าจำแนกทางภาพมันก็เลยทำให้ภาพดูเหมือนช้าขึ้นนะครับ เรามีวิธีการทำให้การประมวลผลภาพเนี่ยไวขึ้นก็คือการ subset แล้วก็กดไปที่ raster นะครับผม ตรงนี้ฟังก์ชัน raster แล้วกดไปที่ subset นะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเห็นช่องตรงนี้นะที่ผมเลือกอยู่ แล้วก็ทำการเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาพื้นที่ไหนขนาดเท่าไหร่ จะสังเกตว่ามีไซส์บอกตรงนี้นะครับผม อ่ะ กดไปที่ band subset เราจะเอา band อะไร อ่ะ ผมจะเอา band หนึ่งถึงสิบสองนะครับ โอเค แล้วกดโอเค การ subset นี่มันจะเป็นการที่เราเลือกพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งขึ้นมาในรูปจัตุรัสนะครับ แล้ว แล้ว แล้วมันก็จะทำการ subset ให้เรา อ่ะ เดี๋ยวผม อ่ะ มันก็จะได้แล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดภาพสีจริงให้ดูนะครับ รอมันสักครู่นะครับ อ่ะ มันก็มา มันจะมาแค่นี้เลยครับผม นี่บริเวณที่เราได้ทำการเลือกพื้นที่ไว้ อะไรผมจะปิดอันนี้ไปก่อนนะ ให้เหลือแต่ภาพอันนี้ ก็จะมาซูมดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นเห็น เห็นบริเวณนี้มันจะเป็นตัวเมืองนะครับผม ซึ่งการ subset เนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดขอบเขตเองได้ด้วย ก็คือนี่ x y z จะเห็นนะครับว่าค่าตรงนี้มันก็จะ เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกได้ นี่เป็น subset แบบ resempling แล้วนะครับ จะเห็นว่าข้างหลังมันจะเขียนว่า resempling แล้วก็สามารถ เลือก ได้ว่า เออ เราเอา urban มานะ เพื่อทำการ ดูพื้นที่เมือง อ่า แล้วก็กดไปที่ Windows นะครับ กดไปที่ Horizontally นะครับผมให้สังเกตว่า เออ พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เมืองนะ เห็นเห็นว่าภาพทาง ซ้ายมือผมเนี่ย ภาพนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าสีชมพูชมพูนี้จะเป็นพื้นที่เมืองทั้งหมดนะครับผม ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นพื้นที่ทางการเกษตร ครับ ซึ่งภาพผมตรงนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะเป็นก้อนเมฆบดบังนะครับผม ผมก็เรียกภาพไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มีเมฆบดบัง หรือเราจะลอง เอ่อ เปิดภาพอื่นๆ เช่น เอ่อ agriculture ก็ได้นะครับ หรือ land and water ก็ได้เดี๋ยวผมลองเปิด agriculture ดูเพื่อดูพื้นที่ทางการเกษตรนะครับผม มันจะง่ายตรงที่อันนี้มัน resempling แล้ว อ่ะ resempling แล้ว อ่ะ ตรงนี้เราก็จะดูพื้นที่ทางการเกษตรแบบ เอ่อ พื้นที่ทางการเกษตรก็จะเห็นได้ว่า ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ อืม แล้วก็จะเป็นสีเขียวนี้ อ่า หรือ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม มีอีกหลายตัวเลยครับ ให้เลือกเล่น นี่ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปเราจะมาใช้ pin ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน pin นะครับ เครื่องมือ pin แล้วก็ฟังเครื่องมือที่เป็นสเปกตรัมนะ เพื่อดูความยาวคลื่น นะครับของ ของพื้นที่ พื้นที่แบบพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งครับ เช่นพื้นที่ทางการเกษตร ความยาวคลื่นเท่าใด พื้นที่เมืองความยาวคลื่นเท่าใด อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จะมาสอนเรื่อง mark แบบ shapefile นะครับผม ก็คือสามารถเนี่ย เราก็สามารถนำ shapefile เข้ามาได้ แล้วเราก็ทำการ mark สมมติของผมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมจัตุรัสนี้ แล้วก็สามารถนำ shapefile ที่เราเลือกได้มา mark มันจะตัดขอบเหลือแค่ shapefile ของเราครับ แล้วก็ติดตามคลิปหน้าครับ